สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านค่ะ อี พี ที่หนึ่งหนึ่งแปด แล้วนะคะสำหรับตัวนี้เป็นลีนินผสมนะคะ เป็นงานลีนินผสมผ้าฝ้ายค่ะ คอตัวนี้จะเป็นคอนะคะโปโลนะคะ คุณขาเป็นปกนะคะ คอโปโลค่ะ ส่วนกระเป๋าจะเป็นนะคะกระเป๋าจิงโจ้กระเป๋านะคะแบบนี้นะคะ รอบอกอยู่ ห้าสิบ นิ้ว ส่วนความยาวอยู่ที่นะคะ ยี่สิบแปด คุมสะโพกนะคุณขากับราคาดีๆ ราคาสวยๆตามนี้เลยค่ะ ส่วนมากแล้วงานลีนินนะคะ พี่บีเอ่อคาดว่า ยังไม่เคยทำไซส์นะคะ ห้าสิบ ให้คุณลูกค้าเลย อันนี้เป็นนะคะ รอบแรกเลยนะคะที่ทำนะคะ อก ห้าสิบ นิ้ว เสิร์ฟคุณลูกค้าค่ะ ใครสนใจใครชื่นชอบนะคะ งานรุ่นนี้นะคะ คุณขาแจ้งสีแอดมินมาได้เลยนะคะ เราจะมีสีแดงค่ะ สีแดงนะคะตามมาด้วยนะคะ ตัวนี้เราเรียกนะคะ สีนะคะกลม สีกลมไหม สีเขียวเนาะ แดงนะคะ คุณขาเขียวค่ะ ส่วนที่พี่บีใส่นะคะ มันออกพื้นกลมนะคะ พื้นส้มค่ะ คุณขาขออนุญาตเรียกตัวที่ใส่ว่านะคะ สีนะคะ ส้มนะ ชัดเจนนะคะ สีแดงค่ะ สีนะคะเขียวนะคะ แล้วพี่บีใส่คือสีส้ม ใครชื่นชอบคอลเลกชันตัวนี้ แจ้งมาได้เลยค่ะ กับอก ห้าสิบ นิ้วนะคะ งานผ้าลีนินค่ะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ คุณขาเบอร์โทรศัพท์กับลิงก์ ไลน์ แอดนะคะ อยู่ด้านล่างนี้นะคะ คุณขากับงานสวยๆ ลายผ้าเก๋ๆนะคะ รุ่นนี้เลยจ้า คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ คุณขา อย่าลืมฝากกด subscribe กดติดตามให้กันด้วยนะจ๊ะ ลายผ้าสามสีค่ะ